ก็กราบสวัสดีครับพี่ๆทุกคนครับ นะครับผมคลิปนี้นะครับผมก็จะมาพูดเรื่องต่างๆนะครับแล้วก็มาพูดถึงเรื่องวัตถุมงคลด้วยนะครับ นะ <coughs> นะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับผมขอแนะนำวัตถุมงคลก่อนเนาะนะครับ พี่ๆท่านใดนะครับที่สนใจวัตถุมงคลของช่องผมนะครับก็ติดต่อมาได้ตามบ้านเขียวตรงนี้เลยนะครับเป็น ไอ ดี ไลน์ เนาะนะครับนี่นะติดต่อผมได้เลยนะครับ อามูเลต สามเก้าหกสี่นะครับนะ ตามนี้เลยนะครับ อ่ะมาพูดถึงตะกรุดดอกนี้ก่อนนะครับ ตะกรุดดอกนี้นะครับผม เกจิที่ปลุกเสกนะครับ หนึ่งเลยหลวงปู่ศิลาปลุกเสกนะครับ เอ่อพระอาจารย์ต้อม หลวงพ่อสุริยันพระอาจารย์ดิเลกพระอาจารย์แจ้นะครับเกจิประมาณสิบหกท่านนะครับเกจิประมาณสิบหกท่านนะครับมาปลุกเสกดอกนี้นะครับ ดอกเนี้ยเขาสร้างเพื่อที่จะหา ทุนนะครับไปให้เด็กนักเรียนโรงเรียนอะไรสักอย่างนี่แหละนะครับนะเป็นทุนการศึกษานะครับเหมือนจะสร้างโรงเรียนนะครับนะ พิธีนี้นะครับจะปลุกเสก มีหลายอย่างมากเลยนะจะมีตะกรุดจะมีพระพรหม มี โอ้เยอะนะครับ มีเยอะมากนะครับแต่ปลุกเสกในพิธีเดียวกันนะซึ่งผมได้ตะกรุดดอกนี้มานะครับทำไมผมถึงเลือกตะกรุดนะครับก็เพราะว่า มวลสารเนี่ยเป็นของพระอาจารย์ต้อมนะครับแล้วเกจิปลุกเสกนะครับก็จะมีพระอาจารย์ต้อม หลวงพ่อสุริยันหลวงปู่ศิลาพระอาจารย์ดิเลกนะครับนี่นี่คือเกจิที่ผมนับถือมากๆเลยนะนะครับอยากหาวัตถุมงคลของ ของท่านมาไว้อย่างละองค์สององค์เหมือนกันนะครับแต่ตอนนี้ราคาแพงมาก <laughs> นะครับ ราคาแพงมาก อืมมีพระอาจารย์แจ้ด้วยนะครับอันนี้นะครับเขาเรียกว่าตะกรุดเหนือดวงนะครับตะกรุดเหนือดวงนะ อันนี้เป็นเนื้อตะกั่วนะครับแป๊บนึงผมส่องหาก่อน นี่นะครับ เป็นตะกรุดเหนือดวงนะครับ นี่ เป็นมวลสารของพระอาจารย์ต้อมนะครับเป็นเนื้อตะกั่วนะ เป็นมวลสารของพระอาจารย์ต้อมนะครับ ผมได้มาตอนนั้นน่ะ ราคาวัดหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับ เขาทบเอ้ยเขาเรียกว่าอะไรวะ ทบทุนเงินไม่ใช่ <laughs> เขารวบรวมเงินนะครับไปสร้างโรงเรียนนะครับทางภาคเหนือมั้งผมก็ไม่ค่อยรู้รายละเอียดเหมือนกันนะครับ นะอันนี้เป็นตะกรุดเหนือดวงนะครับสร้างเมื่อปีน่าจะเป็นปีหกหกหรือหกเจ็ดนี่แหละสองปีนี่แหละผมจำรายละเอียดไม่ได้นะครับนะพี่ๆท่านใดสนใจนะครับผมก็ขอ สักสองศูนย์ศูนย์นะครับนะ นะครับ สองร้อยบาทนะครับ ผมได้มาหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับเป็นตะเป็นตะกรุดเปล่าๆเลยนะจริงๆอ่ะมันจะมีซองนะครับจะมีซองใส่มาให้แล้วก็มีรายละเอียดมาว่าเกจิท่านใดปลุกเสกบ้างนะครับ พี่ๆน่าจะเคยเห็นอยู่มั้ง มันมีอยู่พักหนึ่งอ่ะใน TikTok เขาเอามาเอามาปล่อยกันนะครับ มันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งอ่ะช่วงที่หลวงปู่ศิลาดังๆนะครับนะเขาจะเอามาปล่อยกันดอกหลายร้อยนะเมื่อก่อนนะครับแต่ผมได้ในราคาวัดมา แล้วผมก็ เออเอามาใส่กรอบนะครับเขาเรียกหลอดมั้งเขาเรียกหลอดนะครับซึ่งผมเอามาใส่พี่ดูพี่สังเกตดูนะ มันมีห่วงเยอะใช่ไหม นะครับ ผมอ่ะ เอาสร้อยมาใส่ตรงนี้เนาะสร้อยมาใส่ตรงนี้สร้อยมาใส่ตรงนี้นะครับ แล้วตรงนี้นะครับ ตรงเนี้ยผมจะใส่ตะกรุดดอกเล็กอีกดอกหนึ่งนะครับ ใส่แล้วก็ห้อยลงมาประมาณนี้นะครับห้อยลงมาประมาณนี้แล้วตรงนี้นะครับผมก็ใส่เป็นพระหลักนะครับ ที่ผมถอดออกมาเนี่ยล่าสุดเนี่ยผมใส่หลวงพ่อกวยนะเป็นเหรียญปีหกเจ็ดนะครับหลังหลังยันนะครับ ตรงเนี้ยผมผมจะใส่เป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะครับแล้วตรงนี้ผมก็จะใส่ตะกรุด เป็นตะกรุดสามห่วงเล็กด้วยนะ ผมใส่เซียนแปะรูปหล่อเซียนแปะนะครับนี่ผมก็ถอดออกมานะครับเพราะเพราะว่าอะไรนะครับเพราะว่าผมคิดว่ายาวเกินไปพี่ดูดิ ยาวไหมล่ะ <laughs> พี่คิดดูยาวไหมล่ะผมก็เลยถอดออกมานะครับก็เลยใส่แค่ตะกรุดดอกเล็กนะครับตะกรุดดอกเล็ก ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าเป็นหลวงพ่ออะไรด้วยนะครับ เท่าที่พอจำได้น่าจะเป็นตะกรุดทาง ทางสมุทรสาครนะครับทางสมุทรสาครนะแต่ผมไม่ทราบเกจิว่าเป็นหลวงพ่อท่านใดเหมือนกันนะครับผมเห็นตะกรุดสวยดีนะครับผมก็เลยเอามาใส่นะซึ่งไม่ไม่รู้เรื่องเลยว่าเป็นหลวงพ่ออะไรนะครับนะตอนนี้ก็ได้มองหาตะกรุดดอกใหม่อยู่นะครับนะ เอาแบบทราบที่มาหน่อยเนาะมันจะได้ขึ้นคออย่างสบายใจนะครับ ตอนนี้ผมก็ใส่ดอกเล็กอยู่ นะครับใส่ดอกเล็กอยู่ซึ่งไม่รู้จักหลวงพ่อด้วยนะครับ อ่ะ นะครับใครสนใจก็ ขอสักสองร้อยบาทนะครับพี่ผมใส่หลอดมาให้เนี่ย ใส่ห่วงมาให้ตั้งหนึ่งสองสามสี่ห้าห่วงเนี่ย นะครับ นะผมใส่ห่วงมาเนี่ยก็ เกือบสองร้อยบาทแล้วนะครับ เกือบสองร้อยบาทแล้วอ่ะก็ลองดูนะครับผมก็จะเอาขึ้นไลฟ์สดเหมือนกันนะถ้าไม่มีใครรับหลังบ้านผมก็จะขึ้นไลฟ์สดนะครับ มามาดูทีเด็ดครับ ดอกนี้นะครับก็คือตะกรุดลูกปืนอาจารย์ออสวัดสายไหมนะครับ มีใครรู้จักอาจารย์ออสไหมครับผมว่าพี่ๆนะครับน่าจะรู้จักกันทุกคนนะยกเว้นรุ่นใหม่นะครับเด็กรุ่นใหม่อาจจะไม่รู้จักนะ ตะกรุดอาจารย์ออสวัดสายไหมนะครับเขาจะมีเอกลักษณ์ตรงที่เขาจะต่อโค้ดวัดสายไหมนะครับแต่แป๊บหนึ่งผมขอหาก่อน มานะครับเอ่อต่อโค้ดก็จะตอกตรงนี้นะครับพี่ๆเห็นอยู่เนาะมันบุบๆนะครับซึ่งมันส่องไม่เห็นนะถ้าถอดออกมาจะเห็นนะครับเพราะว่ามันพลาสติกมันดูสภาพดิ <laughs> เขอะไปหมดแล้วมันส่องไม่เห็นนะครับแต่ว่าเป็นตะกรุดวัดสายไหมแน่นอนอาจารย์ออสวัดสายไหมนะครับสมัยก่อนดังมากๆเลยนะพี่ๆไปต่อคิวรับตั้งแต่ตีสี่ตีห้าหกโมงเช้าเลยนะสมัยนั้นน่ะนะครับดังมากๆแล้วหลวงพ่อเนี่ยมีเพลงมีเพลงเป็นของตัวเองด้วยนะไม่รู้ใครร้องน่าจะเป็นยอดรักสลักใจหรือเปล่าที่ร้องเพลงให้อาจารย์ออสวัดสายไหมเนี่ยนะครับซึ่งผมได้มาสองดอกนะครับผมปล่อยให้พี่ทหารไปแล้วหนึ่งดอกนะเดี๋ยวเรามาคุยเรื่องราคากันนะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยผมจำไม่ได้ว่าว่าเป็นปีอะไรนะครับที่อาจารย์ออสที่อาจารย์ออสดังนะผมได้มาประมาณดอกเนี่ยได้มา สองพันสองร้อย ดอกนี้ได้มา สองพันสองร้อย อีกดอกหนึ่งจะเป็นตะกรุดจะเป็นสีทองหมดเลยนะเป็นปลอกปืนยาวเลยนะครับดอกนั้นอ่ะได้มา สองพันห้าร้อย ประมาณนั้นนะครับซึ่งถ้าใครได้ยุคแรกๆอ่ะที่เป็นเนื้อเนื้อทองเหลืองแบบเนี้ยทั้งทั้งอันเลยอ่ะอันนั้นอ่ะคือจะเป็นรุ่นแรกๆนะครับแต่ถ้าจะเป็นเงินแบบนี้เป็นทองแบบเนี้ยก็จะเป็นรุ่นหลังๆนะครับที่อาจารย์ออสทำเพิ่มนะครับทำเพิ่มเพราะว่าทหารเขาก็ขนปลอกลูกปืนมาให้เลยนะครับมาให้แล้วก็เอามาล้างเอามาประกบมาปลูกเสกนะครับจริงๆแล้วเขย่าจะมีเสียงนะแป๊บนึงลืมไปแล้วอ่ะนะครับผมมีเสียงนะครับเขย่าถึงจะรู้นะนะครับเขย่าถึงจะรู้นะครับนี่ตอนนี้ผมก็มีอยู่ดอกหนึ่งนะครับผมเก็บไว้ในบ้านนานแล้วผมก็เลยแบบว่าเฮ้ยลองเอามาขึ้นไลฟ์สดดูนะครับแล้วตอนเนี้ยอาจารย์ออสไม่ดังแล้ว <laughs> นะครับแต่ผมก็ยังเห็นท่านไปปลุกเสกตามพิธีต่างๆอยู่นะยังเห็นมีคนเชิญท่านไปปลุกเสกอยู่นะครับนะแต่วัตถุมงคลท่านทุกวันนี้ไม่รู้ว่าท่านได้จัดสร้างบ้างหรือเปล่านะครับเป็นตะกรุดอาจารย์ออสวัดสายไหมเนาะพี่ๆก็น่าจะรู้จักกันอยู่นะครับดอกนี้นะครับผมซื้อมาประมาณ สองพันสองร้อย บาทนะครับสมัยนั้นนะครับอันนี้นะครับใครจะรับผมขอสองร้อยบาทเหมือนเดิมนะครับอ่ะนะครับกระแสหมดแล้วนะครับซึ่งจริงๆเนี่ยผมจะมีตะไอ้ลูกอมหลวงปู่ทิมด้วยนะครับผมจำปีที่แน่ชัดไม่ได้จะเป็นปีหนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งหกนะครับราวๆนี่แหละอันนั้นนะผมซื้อมา สองพันสองร้อย เหมือนกันนะครับเป็นลูกอมลูกเล็กนะครับมีเส้นเกศาหลวงปู่ทิมด้วยซึ่งตอนนี้หายไปไหนไม่รู้ผมโคตรงงเลยหาทั้งบ้านหาไม่เจอเลยเนี่ยเป็นลูกอมเม็ดเล็กๆนะครับเป็นลูกอมเม็ดเล็กๆนะผมได้ผมซื้อมาจากเซียนพระในชลบุรีนะครับในเมืองนะนะครับซื้อมานะครับ สองพัน กว่าบาทนะตอนนี้หาย ผมจำได้ครับคล้ายคลับคราวคือผมจะแขวนตะกรุดอาจารย์ออสแบบนี้ แล้วลูกอมอาจจะเป็นเม็ดเล็กๆเนาะเลี่ยมกรอบ นะครับแล้วผมก็มาห้อยตามห่วงแบบเนี้ย ซึ่งตอนเนี้ยหาไม่เจอหายไปไหนไม่รู้โคตรเสียดายเลย ถ้าเอามาปล่อยตอนเนี้ยไม่รู้ราคาเท่าไหร่นะ ซึ่งลูก ลูกอมหลวงปู่ทิมอ่ะผมได้มาประมาณ โอ้โห สิบกว่าปีแล้วอ่ะเลยสิบห้าปีอ่ะสมัยนั้นอ่ะผมซื้ออ่ะสองพัน สองพัน สองพันสอง สองพันสองหรือสองพันห้านี่แหละไม่เกินไม่ไม่เกินสองพันห้านะครับ แล้วพี่พี่คิดดูทุกวันเนี่ยราคาจะขนาดไหนอ่ะ นะครับสมัยนั้นน่ะยังสองพันสองอ่ะเกือบเกือบสิบแปดปีที่แล้วอ่ะ นะครับแล้วตอนเนี้ยโหราคาน่าจะหลักหมื่นแล้วมั้งป่านเนี้ย ซึ่งผมเสียดายมากนะครับหาไม่เจอนะครับหาไม่เจอ ถ้าหาเจอผมก็ไม่ได้เอามาปล่อยหรอกผมก็จะเอามาขึ้นคอนี่แหละนะครับ นะไม่รู้หายไปไหนบ้างนะครับ โคตรเซ็งเลยนะ เสียดายมากเลยลูกอมหลวงปู่ทิมนะครับตอนนั้นอ่ะผมยังเด็กด้วยนะครับ ยังเรียนอยู่ปวชเองนะครับ ตอนนั้นยังเรียนอยู่ปวชอยู่เลยเพื่อนผมเล่นพระนะครับผมก็เลยแบบอยากได้ของดีมาติดตัวไง นะครับเพื่อนแนะนำหลวงปู่ทิมนะครับ ตอนนั้นอ่ะงบผมไม่มีผมได้แต่ลูกอมหลวงพ่อสาครซื้อมาสามร้อยบาทนะครับสมัยสมัยนั้นอ่ะหลวงพ่อสาครยังไม่ค่อยดังสักเท่าไหร่นะเมื่อประมาณสิบ ห้ากว่าสิบห้าปีที่แล้วมั้ง นะครับ ซึ่งหลวงพ่อสาครยังไม่ดังนะครับซึ่งสมัยนั้นอ่ะหลวงปู่ทิมดังแล้วนะครับดังมากๆด้วย ผมก็เลยอยากได้ พระของหลวงปู่ทิมนะครับ แต่ว่าไปเห็นลูกอมนะครับแต่ว่าราคามัน สองพัน บาทนะครับแล้วผม แล้วเซียนพระเขาแนะนำให้ผมนี่เอาลูกอมหลวงพ่อสาครไป นะครับลูกอมหลวงพ่อสาครเนี่ยศิษย์หลวงศิษย์เอกหลวงปู่ทิมนะครับประมาณนั้น ผมก็เลยอ่ะเอาเอาก็เอานะครับแบบออกแนวน้อยๆอ่ะแต่ใจเราอยากได้หลวงปู่ทิมไง แต่เซียนเขาแนะนำให้เอาถ้าตังไม่มีอ่ะให้เอาลูกอมไปก่อนประมาณนี้นะครับก็เลยได้ลูกอมหลวงพ่อสาครมาแต่ตอนนี้ก็ปล่อยไปแล้วนะครับ ปล่อยไปขาดทุนด้วยนะครับปล่อยไปประมาณห้าสิบบาทหกสิบบาทเองนะครับ นะ อ่ะ นะครับ เอ่ออาทิตย์นี้นะครับผมยังไม่ได้ขึ้นไลฟ์สดนะครับพี่ๆผมเลื่อนไปเป็นวันพุธหน้านะครับไม่เกินวันพุธหน้าผมก็จะขึ้นไลฟ์สดนะครับซึ่งตอนเนี้ยผมรอพระผมบอกได้เลยว่ารอบหน้าเนี่ย พระเยอะมากๆนะครับโดยเฉพาะหลวงพ่อกวยนะครับวันเนี้ยผมก็ได้ลงทุนไปเกือบ สี่พัน บาทนะพี่ๆแต่พระยังมาไม่ถึงนะผมลงทุนไปเกือบ สี่พัน บาทนะ แล้วพี่คิดดูแล้วอาทิตย์หน้าเนี่ยกว่าจะถึงอาทิตย์หน้าผมก็ต้องหาพระแบบเนี้ยทุกวันทุกวันเนี่ยผมว่าน่าจะทะลุหลักหมื่นได้นะเงินลงทุนของผมอ่ะน่าจะทะลุหมื่นได้นะครับซึ่งแบบ เครียดหนักเลย ได้มาแบบไม่รู้จะปล่อยได้หรือเปล่านะครับพี่ๆผมก็ไม่รู้ว่าผมจะปล่อยได้หรือเปล่าผมกังวลใจโคตรๆเลยนะครับผมกังวลใจโคตรๆเลย ผมก็ได้คิดในใจว่าถ้าผมได้วัตถุมงคลมาโดยเฉพาะของหลวงพ่อกวยเนี่ย ผมจะเอาไปวางที่ตลาดที่ผมขายของด้วยนะครับ ร้านที่ผมขายของนะผมขายไอ้ข้าวแกงแบบนี้ใช่ไหมวางเป็นถาดอะตามตลาดนั้นอะเป็นข้าวแกงแบบเนี้ยผมจะหาช่องว่างนิดๆหน่อยๆตรงเนี้ยเอาเอาเอาถาดแดงเนี่ยเอาถาดแดงไปวางข้างๆนะครับเนี่ยถาดแดงเนี่ยแล้วก็เรียงพระเข้าไปนะครับนะเผื่อมีใครเดินมาซื้อแกงผมแล้วเห็นวัตถุมงคลหลวงพ่อกวยอย่างเงี้ยเผื่อเขาอยากได้นะครับก็จะได้ปล่อยไปในตัวด้วยนะครับหาช่องทางปล่อยนะครับอ่ะประมาณนั้นผมคิดไปถึงขั้นนั้นเลยนะเพราะว่าอะไรเพราะว่าผมลงทุนเยอะนะครับผมกลัวผมขายไม่ได้ผมกลัวติดมือนะครับเพราะว่าอีกไม่กี่วันมันก็จะสิ้นเดือนแล้วอ่ะแล้วค่าใช้จ่ายมันจะมาประเดประดังช่วงสิ้นเดือนไงก็เลยกังวลใจมากๆเลยตอนนี้นะครับ <laughs> กังวลใจมากๆเลยก็เลยพยายามหาช่องทางอื่นปล่อยด้วยนะครับก็กะว่าจะเอาไปวางที่ร้านขายข้าวแกงด้วยนะครับที่ตลาดนัดนะครับนั่นแหละ <laughs> พี่ๆท่านใดสนใจวัตถุมงคลหลวงพ่อกวยนะครับติดต่อได้นะโดยเฉพาะรูปหลวงพ่อกวยนะครับผมคัดรูปที่มีประสบการณ์มานะครับพี่อย่างเช่นรูปนี้นะครับรูปนี้เนาะมีประสบการณ์ล่าสุดเลยนะครับที่เด็กวัยรุ่นอ่ะโดนผู้ช่วยสสจ่อยิงตรงกระหมับนะครับนัดแรกสับไม่แตกนัดที่สองสับแตกแต่ไม่เข้านะครับอ่าประมาณนั้นนะลองไปฟังข่าวนะครับในช่องอมรินทร์มั้งน่าจะเป็นช่องอมรินทร์นะครับเขาเด็กคนนั้นอ่ะเขาแขวนรูปหลวงพ่อกวยรุ่นนี้นะครับพร้อมเชือกพร้อมแบบนี้เอ้ยคล้องแบบนี้เลยทั้งเชือกทั้งรูปนะครับนะสับไม่แตกนะครับยิงนัดแรกสับไม่แตกนัดที่สองยิงไม่เข้านะครับหัวปูดอยู่นะครับเดี๋ยวผมลองหาข้อมูลให้ดูก่อนแล้วกันอ่ะหาเจอแล้วครับอ่ะมาดูพร้อมๆกันครับผม
น้องคนหนึ่ง
นี่นะครับรอดอิทธิฤทธิ์หลวงพ่อกวยนะครับอ่ะมาดูไปพร้อมๆกันครับ
เขาลงเรื่องราวเอาไว้เขาบอกว่าเขาโดนผู้ช่วยสสเอาปืนจ่อหัวแล้วในภาพเนี่ยมันจะเป็นภาพนิ่งก่อนนะฮะน้องเนี่ยได้รับบาดเจ็บภาพน้องที่หนึ่งตรงบริเวณหางตาน้องนั่นคือรอยกระสุนที่ยิงนะฮะแต่ว่ายิงสองนัดกระสุนไม่เข้าแน่นอนมันจะมีคำถามน้องห้อยอะไรเนี่ยใส่หลวงพ่อกลวย
นี่นะครับ รุ่นเดียวกันนะครับ
แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยน้องบอกว่าน่าจะเป็นอานิสงส์ของหลวงพ่อกลวย
เป็นหนุมานสามตนนะครับ
เลยทำให้น้องแคล้วคลาด ถ้าขึ้นคู่กับภาพนิ่งตรงหัวน้อง ขึ้นมาคู่กันได้ไหมกับเหรียญพระ หัวน้องเนี่ยฮะที่เป็นภาพนิ่งก่อนก็ได้นี่รูโบอย่างนี้เลยแต่ไม่ได้เข้า
เออ
น้องก็เลยเชื่อว่าอานิสงส์ใช่ไหมของหลวงพ่อกลวย
ค่ะ
เลยทำให้น้องไม่ตาย โดนยิงแบบเผาขนสองนัดแต่ไม่เข้า ลองฟังเสียงน้องให้สัมภาษณ์หน่อยฮะ
ค่ะ
นี่นะครับ ก็จะประมาณนี้เนาะพี่ๆหลายคนน่าจะเคยเห็นแล้วแหละนะครับ นี่ผมคัดแต่รูปประสบการณ์มาให้เลยนะ รอบนี้นะครับ ผมก็ได้มาเยอะพอสมควรเลยแหละ ผมกังวลใจเลยว่าผมจะปล่อยได้หรือเปล่านะ นะครับ เข้าขายกันเนี่ยประมาณ สองสามร้อย จริงๆนะพี่ๆนะครับ มันจะมีบางช่องที่ขายประมาณหลักสิบนะครับ ขายอยู่ประมาณหลักสิบก็มีแต่ว่าเขารับมาเป็นพันๆใบนะครับ เขารับมาเยอะเขาก็เลยขายในราคาหลักสิบได้นะครับ เนี่ย นะครับ พี่ๆท่านใดสนใจก็ติดต่อได้นะครับ มีประสบการณ์แน่นอนครับพี่ นี่เลี่ยมเดิมจากวัดหนาๆแบบนี้เลยนะครับ ถ้าเป็นเลี่ยมเดิมจากวัดจะมันจะหนาแบบนี้นะพี่ๆนี่ นะครับอ่ะพี่ๆท่านใดสนใจวัตถุมงคลของหลวงพ่อกวยก็ติดต่อผมได้นะครับ ช่วยสนับสนุนผมด้วยนะครับ อ้าวอะไรวะเนี่ย อ่ะคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับผม